สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบก็เข้าสวนนะคะ แล้วก็อยากจะมาปลูกผักกวางตุ้งที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้ตอนนี้ต้นของเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีที่ปลูกนะคะ แต่ว่าจะมาเคลียร์2กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางกล่องโฟมนะคะ ที่มีความรกรุงรังแบบนี้นะคะ สองกระถางนี้นะคะ จริงๆแล้วแม่เจี๊ยบไม่ได้ปลูกนะคะ คือผักที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นส่วนมากจะเป็นต้นกล้าของฟักทองเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกมะระขี้นกนะคะ หลายๆอย่างที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ คือ เมื่อก่อนเนี้ยนะคะ เราบำรุงด้วยเศษอาหารนะคะ เศษอาหารที่เรานำมาบำรุงเนี่ย มันก็จะมีพวกเมล็ดพันธุ์ของพวกฟักทองเอยอะไรเอยต่างๆนานานะคะ แล้วพอเราเอามาบำรุงเนี่ย เขาก็เกิดเป็นต้นกล้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ รกรุงรังแบบนี้นะคะ ในกระถางของเราก็จะมาแย่งอาหารของผักในกระถางนะคะ ที่ปลูกจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น มะระขี้นกนะคะ แล้วก็จะเป็น ผัก อะไรนะ ไอ้นี่นะคะ กะหล่ำปลีนะคะ อันนี้คือปลูกนะคะ นอกนั้นคือเกิดเองหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาจัดการโดยการถอนทิ้งให้หมดนะคะ จะเก็บไว้แค่เป็นบางต้นนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้กะหล่ำของเราเนี่ย เขามีการเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดการกับ2กระถางนี้กันเลยนะคะ ว่าแม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ มีวิธีจัดการยังไงนะคะ เพื่อที่จะเอา ต้นกล้านะคะของ ผักกวางตุ้งเนี่ยมาปลูกนะคะ ทำยังไงถึงจะปลูกได้เนาะกระถางแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือวิธีการจัดการของแม่เจี๊ยบนะคะ ฝั่งนี้คือเราถอนทิ้งไปหมดแล้วนะคะ จะมีอะไรก็ช่างนะคะ ที่สามารถกินได้หรือกินไม่ได้นะคะ ก็ต้องถอนทิ้งไปเลย เพราะว่าเราต้องการให้ต้นกระหล่ำของเราเนี่ยนะคะ เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะ เพราะว่ามันจะปลูกได้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวหมดหน้าหนาวแล้ว มันจะปลูกไม่ได้นะคะ ก็คือมันจะอยู่ในช่วงนี้เนาะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วแขกสีม่วงนะคะ ก็ถอนทิ้งไปเลยเนาะคือเราก็ได้เก็บกินเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่เนาะ แล้วก็จะหาพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับเขานะคะ ส่วนกระถางนี้ที่เราถอนทิ้งไปนะคะ เราก็จะทำการพรวนดินนะคะ ไม่เอาอะไรมาปลูกเพิ่มแล้วนะ แล้วก็เจ้าต้นฟักทองก็จะเหลือไว้แค่2ต้นนะคะ ในกระถางนี้ เพราะว่าฟักทองเนี่ยนะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไป เราก็ต้องถอนทิ้งเนาะ ฟักทองเนี่ยปลูกเพื่อที่จะตัดยอดทานก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าเราปลูกเอาไว้เยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาเป็นพืชเลื้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลื้อยเขาเยอะเกินไป เขาก็จะเลื้อยกินพื้นที่ไปเยอะนะคะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยก็จะมีความใหญ่มากๆนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้อื่นๆเนี่ยนะคะ เขาก็ขาดสารอาหาร แล้วก็แสงอาจจะไม่เพียงพอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องถอนทิ้งไปเลยนะคะ ถึงจะเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะคะ มันสามารถหามาปลูกใหม่ได้ค่ะ ส่วนต้นถั่วแขกนะคะ ต้นนี้จะเก็บไว้นะคะ มันก็ยังพอมีผลผลิตให้เราได้เก็บเรื่อยๆนะคะ เอาไปตำอร่อยมากๆเลยนะ แล้วก็ช่วงแรกๆที่ปลูกเนี่ยนะคะ ก็ดก มากๆค่ะ ดกสุดๆเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ก็เริ่มแก่แล้วก็ไม่ค่อยมีผลผลิตสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังติดลูกให้เราได้กินอยู่เรื่อยๆค่ะ กระถางนี้นะคะ จะเป็นกระถางที่เราต้องการจะปลูกผักกวางตุ้งนะคะ หลายๆคนก็คงสงสัยนะคะ กระถางแค่นี้นะคะ จะปลูกได้ยังไงดินก็เต็มขนาดนี้ แล้วก็มี เถาของ เนี่ยค่ะ อะไรนะ บวบนะคะ คือมันก็เต็มกระถางอยู่แล้วนะคะ แล้วแม่เจี๊ยบจะทำยังไงนะคะ ใช้วิธีไหนนะคะ ที่จะมาปลูกนะคะ แม่เจี๊ยบมีวิธีนะคะ ขอถอนต้นกล้าของฟักทองออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการปลูกกันนะคะ ว่าแม่เจี๊ยบจะจัดการยังไงเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความสะอาดทั้ง2กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางกล่องโฟมที่เราจะปลูกต้น ผักกวางตุ้งเนี่ยนะคะ เราเหลือเอาไว้แค่ โหระพา2ต้นนะคะ จากกิ่งที่เราปักชำเนาะ เราก็จะเป็นมะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวที่ไม่มีความสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเราก็เก็บเอาไว้เนาะ เพราะว่า อนาคตนะคะ เขาอาจจะดีขึ้น เดี๋ยวเราค่อยๆบำรุงต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นบวบแค่นี้เองค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือต้นกล้านะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เป็นต้นกล้าผักกวางตุ้งนะคะ จำได้ไหมเอ่ยที่เราเคยพูดในวิดีโอก่อนเนาะว่าเจอเจ้านกนะคะ มาจิกกินยอดหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็แตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ เห็นยอดใหม่ไหมคะ ส่วนตัวเก่าเนี่ยนะคะ มันก็ไม่สวยเนาะ ก็ยังดีนะคะที่เขาไม่ตายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายลงในกระถางกล่องโฟมนะคะ ส่วนในถาดนี้นะคะ ในถาดนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ที่เราเพาะจากเมล็ดนะคะ ต้นใหญ่ๆในแก้วพลาสติกเนี่ยนะคะ ก็คือ เป็นหัวไชเท้านะคะ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยนะคะ เป็นผักกวางตุ้ง เราเพาะไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่เจอเพาะไว้เกือบ 40-50 ต้นนะคะ แล้วยังเหลืออีกหลายที่ด้วยนะคะ ที่ เพาะเอาไว้ แต่ว่าเรายังไม่มีที่ปลูกนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยหาที่ปลูกให้เขาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือหลังจากทำความสะอาดทั้งสองกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็ดูโล่งๆใช่ไหมคะ แล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่า มันไม่รกรุงรังเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็กระหล่ำของเราน่าจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วล่ะค่ะตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีวัชพืชนะคะ มาแย่งอาหาร แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มดินให้เขา แล้วก็ค่อยๆบำรุงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดหน้าหนาวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินกระหล่ำค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นมะเขือยาว สีเขียวนะคะ ของไทยเรานะคะ ที่ เพาะจากเมล็ดนะคะ แต่ว่าเจอเพลี้ยลงนะคะ ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แม่เจี๊ยบจะหาอะไรมาบำรุงอีกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นต้นบวบนะคะ ต้นบวบที่เลื้อยขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือต้นเดียวต้นนี้นะคะ มีแค่ต้นเดียวเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอตัวไปปลูกผักกวางตุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการปลูกผักกวางตุ้งในกระถางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักกวางตุ้งที่เราเอามาปลูกในกระถางนี้ก็เพราะว่าผักกวางตุ้งเนี่ยนะคะเขาเป็นพืชที่โตเร็วนะคะ เป็นผักที่โตเร็วแล้วก็อายุสั้นนะคะ ก็สามารถปลูกในกระถางเดียวกันกับบวบแล้วก็กับ มะเขือได้นะคะ มะเขือเนี่ยก็ถือว่าอายุยืนอยู่นะ อายุยาวอยู่นะคะ เพราะว่าพอเขาแก่ตัวไปเราตัดแต่งเขาเนาะทำสาวเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บวบเนี่ยปลูกตั้งแต่ ต้นปีก่อนนะคะ จนปีนี้นะคะ ก็ยังได้ตัด ยอดของเขาได้กินอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ตายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปลูกร่วมกันได้นะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยเนาะ เอาต้นกล้ามาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าจะถอนทิ้งนะคะ ก็เสียดายไม่สวยต้นไม่สวยนะคะ จะถอนทิ้งก็เสียดายนะคะ มีแค่3ต้นเองค่ะ ก็เลยเก็บเอาไว้นะคะ กระถางนี้เป็นกระถางของผักสลัดนะคะ แล้วก็เป็นสลัดคอสนะคะ มีแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ที่เจอเจ้านกมาจิกกินเนาะ แต่ว่าก็ยังเหลือเอาไว้ให้เราได้กินอยู่นะคะ อันนี้เป็นแตงค่ะ แตงกวานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแตงกวาของบ้านเราหรือว่า ของปากีนะคะ เพราะว่าเราซื้อเมล็ดมา2ซองนะคะ แล้วเวลามาปลูกเนี่ยก็ลืมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการทำความสะอาด ในกระถาง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการปลูกผักกวางตุ้งลงในกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว แม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะจะมาอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงระยะที่เขาโตขึ้นมานะคะ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าผักกวางตุ้งที่เราปลูกในกระถางที่แน่นๆแออัดแบบนี้นะคะ เขาจะมีการเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่น่าจะปลูกได้ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่เราไม่มีกระถางเนี่ยค่ะ ถึงได้เอาผักกวางตุ้งเนี่ยนะคะ มาฝากไว้กับกระถางของบวบนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูมาอัปเดตนะคะ แล้วก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่าค่ะ เมื่อวานลมแรงมากๆนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือนะคะ ก็ได้หัก ลงมานะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยเอา เชือกฟางเนี่ยนะคะ มาผูกเอาไว้แบบนี้นะคะ น่าจะรอดอยู่นะคะ